จิตใจของบุคคลเหล่าใด ไม่ติดอยู่ในอดีตอนาคตปัจจุบัน จิตใจของบุคคลเหล่านั้น ย่อมหลุดจากบ่วงของมารโลกา หลุดจากโลภะโทสะโมหะ ดุจพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่ปราศจากเมฆหมอกบดบัง สว่างรุ่งโรจน์ท่ามกลางอากาศฉะนั้น มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทัง ประมุตจะสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทัง ประมุตจะสุ